สวัสดีครับทุกคนพบกับผม bomzaghi4 นะครับเรามารับชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 ChampionLeague กันต่อนะฮะในคลิปนี้เป็นการแข่งขันในซีซั่นที่ 15 รอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับของกลุ่ม G นะฮะคู่ที่ 61 นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างคุณ Max Num พบกับคุณบาสนะครับ
สวัสดีครับ ผม Max Num นะครับ ใครเจอผมก็ อย่ายิงเยอะนะครับ
สวัสดีครับผมบาสนะครับ ไม่เก่งแต่อยากเล่นครับ
มาดูการจัดทีมนะครับวันนี้คุณแม็กใช้แผน 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นบอลทองเคสเปอร์ชไมเคิลนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กจากลิเวอร์พูลนะฮะโจโกเมสกับวอจินฟันไดนะครับแบ็กซ้ายเป็นโรเมนโทมัสนะครับแบ็กขวาอารอนเวนบิสซาก้านะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับวีมาบาริออสนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางแฟรงค์เคซี่กับเฟสนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกเมสันเมาส์นะครับคู่ซูน่าจะใช้เป็นมาคัสแรดฟอร์ดยืนคู่กับแทมมี่อับราฮัมนะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับคู่ศูนย์หน้าเป็นดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษนะฮะฝั่งของคุณบาสเนี่ยใช้แผน 4-3-3 แล้วก็เป็น featured player ยกทีมนะครับผู้รักษาประตูเป็นมาเนลไนเออร์นะฮะคู่เซนเตอร์แบ็กเตียโกซินวากับโจโกเมสแบ็กซ้ายอาวอนโซเดวี่นะครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับแผงมิดฟิลด์จอร์แดนเฮนเดอร์สันคาซิมิโลแล้วก็มาเตโอโควาซิชนะครับ ตัว 3 ประสานแนวรุกเนี่ยน่ากลัวนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดยืนเป็นปีกซ้ายปีกขวาเลโอเนลเมสซี่แล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้นะฮะถือว่าน่าสนใจตรง3ประสานหน้านะท่านผู้ชมต้องดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ทางฝั่งของคุณแม็กก็มีประสบการณ์การแข่งกับเรามาหลายครั้งแล้วนะครับผมเอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณแม็กเป็นผู้เขียนเรื่องก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีขาวนะครับผมส่วนฝั่งของคุณบาสนะครับก็มาในชุดเสื้อสีน้ำเงินนะครับโมเดลของอินเตอร์มิลานนะฮะ จังหวะแรกก็จ่ายมาล้ำหน้าเลยครับ ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะเป็นการแข่งขันแบบมินิกรุ๊ปนะฮะในแต่ละกลุ่มก็จะมี 4 ทีมนะครับแข่งแบบพบกันหมดเย่าเยือนนะฮะก็จะมีทั้งหมด 6 แมตช์นะครับผมเมื่อจบการแข่งขันเราก็จะเอาที่ 1 และที่ 2 ของกลุ่มนะครับเข้าไปสู่รอบสุดท้ายต่อไปนะครับจังหวะนี้โยนให้กับเมสซี่ครับไม่ผ่านโทมัสครับมงเคลียร์ไปได้ เคสซี่ คุณแม็กค่อยๆทำเกมขึ้นมาครับเมสันเมาส์วันนี้รับหน้าที่เป็น AMF นะฮะแต่ว่าจังหวะแรกก็จ่ายไม่ผ่านคาซิมิโร่ครับโยนไว้ให้กับเอ็มบัปเป้แต่ว่าก็ลึกไปครับ ยังชิงกันจังหวะกันอยู่นะครับในช่วงต้นเกม เฟส ฝากไว้ที่เมาส์แล้วก็วิ่งนำทางไปครับผมแตะต่อให้กับอับราฮัมทำนี้โอ้โห จังหวะมันขัดกันเกินไม่ผ่านเตียโก้ซินวาครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ยิงนะครับแล้วก็เปิดไปติด อับราฮัมนะครับออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตู ช้าไปหน่อยครับจังหวะเมื่อสักครู่อับราฮัมไม่ได้จังหวะซัดนะครับ ขึ้นโขกไปครับไม่ได้เปรียบครับโรนัลโดใช้ speed วิ่งหนีวันบิซาก้าแล้วจะเบียดเข้าไปตรงกลางครับดื้อๆแบบนั้นนะครับไม่ผ่านวันบิซาก้าครับอ้าวแล้ว เคลียร์ไม่ได้ครับไปติดเอ็มบัปเป้ครับเปิดตัดเข้าไปโรนัลโดพลิกนิดนึงแล้วก็มายิงเองให้ครับโอ้ยซิซัดลูกนี้ยังทุบออกไปได้ครับจะไม่เข้าโอ้โห อย่าประมาทนะฮะสามประสานหน้าของฝั่งคุณบาสนะครับโรนัลโดเมสซี่เอ็มบัปเป้ครับท่านผู้ชมเป็นตัว top ของเกมและเป็น featured player เวลตันทั้งหมดนะฮะน่ากลัวทีเดียวนะครับ จังหวะนี้ยังเซฟได้อยู่ครับเคสเปอร์ชไมเคิล ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของ <laughs> ปีเตอร์ชไมเคิลนะฮะ ยังเป็นลูกเตะมุมของคุณบาสครับ เมสซี่โยนเข้าไปได้ในโรนัลโดโอ้ ยสุดยอดจริงๆครับลูกนี้คริสเตียโนโรนัลโดครับผมตีลังกายิงให้กับคุณบาสขึ้นนำไปแล้วครับนี่แหละฮะยังพูดไม่ทันขาดคำสามประสานครับผมดูครับเมสซี่เปิดไปด้วยเท้าซ้ายแล้วหวด volley โอ้โห bicycle kick overhead kick จักรยานอากาศเรียบร้อยครับท่านผู้ชมสุดยอดครับ นานๆจะเห็นลูกจังหวะแบบนี้นะฮะโอ้โหแล้วกระโดดสูงมากท่านผู้ชมสุดยอด ยิงแสกหน้าตรงนั้นเลยครับผมมีทั้งตัวเฝ้าเสาแล้วก็เคสเปอร์ชไมเคิลนะครับเอาไม่อยู่ครับ 1-0 คุณบาสขึ้นนำไปแล้วครับจากคริสเตียโนโรนัลโดในนาทีที่ 17 โอ้โหสุดยอดจริงๆครับลูกนี้ คุณแม็กต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับตั้งตัวให้ได้นะครับเมสันเมาส์ แรดฟอร์ดคืนมาที่เมาส์ครับแล้วก็คืนให้กับแรดฟอร์ดครับแต่ว่ายังขัดๆเกินๆครับไปเข้าทางเมสซี่กระดกยกให้กับเอ็มบัปเป้ครับไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่เฟสครับ วานบิซาก้า คือมาที่เฟสครับแล้วจะจิ้มต่อให้กับอับราฮัมครับได้ด้วยครับเปิดคอสเข้าไปแรดฟอร์ด volley โอ้โหง่ายๆแต่ว่าก็เป็นประตูครับจากมาคัสแรดฟอร์ดครับตีเสมอได้อย่างทันควันครับ โอ้โห ขึ้นนำยังไม่ทัน เท่าไหร่เลยนะฮะโดนตีเสมอแล้วครับดูฮะประกบ pressing ไวแล้วพอเปิดเข้ามาแบบนี้เนี่ยเซนเตอร์แบ็กหายไปหมดเลยนะฮะเพราะว่าไปประกบ2คนนะฮะทำให้แรดฟอร์ดเนี่ยแปรแบบป้ายหน้าเน็ตโล่งๆเข้าไป ดูครับ แปรเน้นๆเข้าไปครับ นอยเออร์หมดสิทธิ์ครับท่านผู้ชม 1-1 ครับโอ้โหเริ่มจะดุเดือดขึ้นมาแล้วครับผมตั้งแต่ต้นเกมนะครับ กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ในรอบนี้จะเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะฮะการแข่งขันก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่นะฮะไม่เหมือนกับรอบน็อกเอาท์นะฮะท่านผู้ชมก็จะเป็นการเก็บคะแนนกันไป โยนไปครับโจโกเมสฝั่งของคุณแม็กเนี่ยเป็น base player นะฮะในขณะที่โจโกเมสฝั่งของคุณบาสเนี่ยเป็น featured player นะครับเมสันเมาส์พลิกสวยครับแล้วก็จิ้มต่อให้กับอับราฮัมจิ้มต่อให้กับเฟสครับ ไม่ได้ครับท่านผู้ชมโอ้โหมันตัดหลังไปนิดนึงเอาแล้วจ่ายไม่ดีครับเกือบไปเหมือนกันแล้วโกเมสพลาดแล้วท่านผู้ชมแรดฟอร์ดซัดตรงนี้โอ้โห 2-1 โอ้โหโจโกเมสครับ featured player พลาดไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหจับบอลแล้วหมุนตัวไวไปหน่อยดูครับ เป็นสัญชาตญาณของใครหลายคนนะฮะคือจับบอลได้แล้วเนี่ยจะพลิกหันหน้าไปหาฝั่งคู่ต่อสู้นะฮะทำให้หลายๆจังหวะเนี่ยเสียบอลนะครับผมแรดฟอร์ดอยู่ตรงนั้นท่านผู้ชมโอ้โหพลาดท่าครับแล้วดวลไปเลยครับท่านผู้ชมอับราฮัมตัดได้ครับแรดฟอร์ดพลิกได้ครับบังแล้วก็ด้านซ้ายมีเติมครับผมแฟรงค์แคสซี่ speed หนีโจโกเมสดวลไปแล้วครับโจโกเมสแฟรงค์แคสซี่ซัดลูกนี้โอ้ยออกกรอบไปครับท่านผู้ชมเกือบไปครับตอนนี้กระหน่ำทั้งฝั่งของโจโกเมสนะฮะโอ้โหจิตวิทยาครับถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยตอนนี้เนี่ยครับโอ้โหใจคอไม่ดีแล้วนะครับโจโกเมสเสียฟอร์มไปครับท่านผู้ชมแต่นี่คือเกมครับ แฟรงเคซี่เอาละฮะคุณแม็กตั้งตัวได้แล้วก็กระหน่ำบุกอย่างเต็มที่ครับเปิดไปแต่ว่าไม่ผ่านครับ ยัดไปใหม่ครับเปลี่ยนมาด้านซ้ายครับโรนัลโด speed แล้วก็จิ้มให้กับเอ็มบัปเป้ต้องคืนมาที่ชไมเคิลครับ บอลอยู่ที่วิมาบาริออสครับแฟรงเคซี่ ยัดไปตรงกลางให้กับแรดฟอร์ดครับจะพักแล้วฝากไว้ที่เมสันเมาส์ครับแต่ว่าติดเฮนเดอร์สันตอนนี้คุณบาสตัดเกมได้แล้วครับเมสซี่ฝากไว้ที่เอ็มบัปเป้พลิกหนึ่งรอบแล้วก็จะตวัดต่อมาให้กับโรนัลโดครับผมติดวันบิซาก้าครับไปเข้าทาง จังหวะนี้เล่นง่ายไปหน่อยนะครับแผนหน้า3นะฮะพยายามที่จะฝากไว้ตรงกลางแล้วตวัดต่อไปให้กับปีกทั้งสองฝั่งนะฮะหลายคนน่าจะอ่านออกนะฮะจังหวะแบบนี้ พักแล้วก็ยังไงครับเมสันเมาส์เติมขึ้นมาครับแต่ว่าบอลมันเคลื่อนที่ช้าไปหน่อยครับแล้วโยนยาวเลยครับเอ็มบัปเป้ถึงหรือเปล่าครับไม่ผ่านโจโกเมส โอ้โหแล้วฟานไดก็โยนยาวเหมือนกันเพราะว่าเวลาจะหมดแล้วครับไม่ผ่านเตียโกซินวาโยนยาวอีกครั้งหนึ่งครับเอ็มบัปเป้หมดเวลาไปเลยท่านผู้ชมชิงจังหวะกันช่วงท้ายเกมครับต่างคนต่างโยนนะฮะโอ้โหทางคุณแม็กซ์เนี่ยครองบอล 66% นะครับผมครองบอลมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแต่ว่าสกอร์ยังนำอยู่แค่1ลูกครับ 2-1 นะฮะ คุณบาสก็ยิงขึ้นนำก่อนนะครับจากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมจากประตูสุดสวยจักรยานอากาศในจังหวะลูกเตะมุมนะฮะแต่ว่าโดยความผิดพลาดของโจโกเมสนะครับผมก็โดนตีเสมอแล้วก็เสียลูกที่2นะฮะทำให้ตอนนี้เนี่ยโอ้สถานการณ์นะครับคุณแม็กดูจะ ดูดีกว่านะฮะในช่วง 45 นาทีนะครับต้องมาวัดกันอีก 45 นาทีว่าจะ ใครจะคว้า3คะแนนไปครองหรือว่าจะแบ่งแต้มกันไปนะครับ เอาละครับมาชมเกมอีก 45 นาทีนะฮะคุณแม็กไม่มีการเปลี่ยนตัวเลยนะฮะทางฝั่งของคุณบาสนะครับผมก็ถอดเนมาออกไปนะครับส่งอาโนลงมานะท่านผู้ชม จังหวะนี้ยังไงครับปั๊มกันไป เป็นบอลของคุณแม็กครับ โทมัส เคซี่ แผนการเล่นของทั้งสองท่านเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับทำให้นักเตะที่ยืนตำแหน่งเนี่ยมีพื้นที่ในการทำเกมลุกนะฮะท่านผู้ชมจังหวะนี้ไหลให้กับอับราฮัมครับก็มาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับ แผนเนี่ยของฝั่งของคุณแม็กเนี่ย ไม่มีปีกนะฮะส่วนฝั่งของคุณบาสเนี่ยมีปีกทั้งสองข้างนะครับทำให้การขึ้นเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันแล้วก็มีพื้นที่เล่นพอสมควรนะครับเอ็มบัปเป้พลิกหลบได้สวยครับแล้วโยนเข้าไปด้านในโควาซิชเติมขึ้นมาครับไม่ถึงนะท่านผู้ชมวาบิสก้าต้องมงเคลียร์ไปแต่ว่าไปเข้าทางคาซิมิโร่ครับโควาซิชจะพลิกแล้วตวัดติดฟานไดตอนนี้คุณแม็กจะสวนกลับได้หรือเปล่าครับบาริออสทำเกมได้แล้วก็ยัดไปให้กับแรดฟอร์ดพลิกหนึ่งรอบมาให้กับอับราฮัมครับแล้วด้านขวามีเติมครับเฟสไหลต่อปาดมาให้กับแรดฟอร์ดมีโอกาสแล้วครับซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผม 3-1 จากมาคัสแรดฟอร์ดโอ้โหความแน่นอนคุณแม็กยังดูดีกว่านะครับแล้วเป็นแฮตทริกของแรดฟอร์ดท่านผู้ชม โอ้โหทำเกมได้สวยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีปีกแต่ว่าก็มีเฟสนะครับผมเติมมาด้านขวาแล้วก็ตวัดต่อมาให้กับแรดฟอร์ดเหมาะเจาะทีเดียวครับโอ้โหพลิกสวยครับ เอาละฮะ สกอร์หนีห่างไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็น 3-1 นะฮะจากมาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ คุณบาสต้องกลับมาให้ได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยแต่ทุกคะแนนทุกแมตช์นะครับก็มีความสำคัญนะฮะ อ้าวแล้วยังไงครับเคปเปอร์ชไมเคิลเกือบเล่นยากไปหน่อยนะฮะ เมสันเมาส์ จะเปลี่ยนแกนไปด้านขวาให้กับเฟสครับติดเอ็มบัปเป้นี่ลงมาล้วงบอลต่ำเหมือนกันนะฮะเฮนเดอร์สันเมสซี่พักแล้วก็ตวัดต่อให้กับเอเนสันยังได้อยู่ครับ เทนอาโนเติมขึ้นมาครับมองหาเพื่อนตรงกลางครับคาซิมิโร่ คุณแม็กก็ไม่เข้านะฮะท่านผู้ชม แล้วยัดไปครับโรนัลโดแล้วจะพลิกแล้วจะมีโอกาสยิงหรือเปล่าครับไม่ผ่านฟานไดโอ้โหโดนประกบ 2-3 คนครับเหมือนว่าจะให้โรนัลโดเนี่ยมายืนตรงกลางแล้วนะครับแล้วก็ขยับเอ็มบัปเป้ไปยืนฝั่งซ้ายนะครับทางฝั่งของคุณบาสนะครับ โยนไปก็ลึกไปอ้าวแล้วคืนไม่ดีครับ เสียลูกเตะมุมให้คุณแม็กไปเลยนะฮะจังหวะนี้ เมสันเมาส์ครับรับหน้าที่ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ20นาทีครับเมสันเมาส์เปิดคอสเข้าไปด้านในเฟสขึ้นไม่ถึงนะท่านผู้ชมบอลมันไปทะลักเข้าทางเมสันเมาส์ตวัดต่ออีกทีนึงแต่ติดบล็อกครับอาโนต้องเคลียร์ไปก่อนครับ แล้วออกข้างไปเลยครับก็ยังเป็นลูกทุ่มของคุณแม็กซ์ครับ กดดันได้อย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมแล้วก็สถานการณ์เนี่ยก็ดูดีกว่านะฮะรูปเกมก็ดูดีกว่าแล้วก็สกอร์ดูดีกว่าด้วยนะฮะ อ๋อมีการตั้งเปลี่ยนตัวอัตโนมัติด้วยนะครับผมส่งอิสโก้ลงมานะฮะแล้วก็ถอดเมสันเมาส์ออกไปนะฮะนี่เป็นการตั้ง auto substitution นะครับผมเป็นการเปลี่ยนตัวอัตโนมัตินะฮะ เคสเปอร์ชไมเคิล โยนยาวครับไปลุ้นกันข้างหน้าเลยฮะ ขึ้น2คนครับว่าเป็นบอลของคุณบาสครับ เทนอาโน เปลี่ยนมาด้านขวาครับเฮนเดอร์สัน เมสซี่ ตวัดต่อมาให้กับโรนัลโดพลิกแล้วก็เบิ้ลไปให้กับเอ็มบัปเป้ครับพลิกหลบแล้วก็ยังไงครับเบิ้ลต่อให้กับโรนัลโดโอ้โห speed ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับชนเสียบคานคริสเตียโนโรนัลโดครับผมยิงตีตื้นมาให้กับคุณบาสนะครับผมเป็นประตูที่2นะฮะนี่ในสนาม22คนเนี่ยยิงกันอยู่2คนนะครับ5ประตูโรนัลโด2ลูกแล้วก็แรดฟอร์ด3ลูกครับท่านผู้ชม แต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยโอ้โหต้องชมความสามารถของโรนัลโดนะฮะสุดยอดจริงๆครับ sprint หนีฟานไดนะครับแล้วก็ยิงแสกหน้าเคสเปอร์ชไมเคิลเข้าไปครับท่านผู้ชม ดูครับเอ็มบัปเป้ตวัดต่อมาสวยด้วยครับดู sprint หนีเนี่ยฟานไดเนี่ยเบียดเอาไม่อยู่นะฮะท่านผู้ชมโอ้โหและยิงแสกหน้าแบบนี้ไม่เหลือครับ เอาละฮะตีตื้นมา 2-3 นะครับเหลืออีกแค่1ลูกครับกับเวลาอีก 6-7 นาทีที่เหลือครับ มีการเปลี่ยนตัวอัตโนมัติด้วยครับ <laughs> ส่งแม็กควายลงมานะครับแทนไว้วันวิซาก้านะฮะ ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งนะฮะที่ไม่ต้องมาเปลี่ยนตัวเองนะท่านผู้ชม บอลอยู่ที่โกเมสครับคุณแม็กก็ไม่ต้องรีบแล้วนะฮะเพราะว่าเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วก็นำอยู่1ลูกแต่ว่าจ่ายไม่ดีครับไปเข้าทางโควาซิสเอ็มบัปเป้ยัดไปให้กับโรนัลโดครับจะพลิกได้หรือเปล่าครับต่อให้กับเมสซี่ครับท่านผู้ชมแล้วจะพลิกโอ้โหโดนเมียดครับ ยิงไม่ได้ครับผมทางฝั่งของโรเบนโทมัสนะครับผมกระแทกโรนเมสซี่ทำให้ไม่มีจังหวะยิงนะฮะแล้วตอนนี้เหมือนทางฝั่งของ คุณบาสจะเร่งในช่วงท้ายเกมนะครับเมสซี่ไม่มีโอกาสยิงครับผู้ชมทดเวลา3นาทีครับบอลอยู่ที่อับราฮัมทันหรือเปล่าครับไม่ทันโอ้โหมาเร่งเอาช่วงท้ายครับคุณบาส แต่ว่านกหวีดยังไม่หมดเวลานะฮะตอนนี้ทดเวลาเหลืออีก1นาทีสุดท้ายครับเอ็มบัปเป้ ตวัดไม้ให้กับโรนัลโดครับพลิกแล้วไม่มีเพื่อนครับท่านผู้ชมแล้วโดนบาริออสแย่งไปครับหมดเวลาการแข่งขันครับแมตช์นี้นะฮะในกลุ่มนี้ทางฝั่งของคุณแมทเนี่ยก็เก็บ3คะแนนได้สำเร็จนะฮะเอาชนะไป 3-2 นะครับรูปเกมก็ดูดีกว่านะฮะในกลุ่มนี้เนี่ยแข่งกันไป2แมตช์แล้วนะครับผมอีกแมตช์หนึ่งเนี่ยเสมอกันไป 1-1 นะฮะก็ต้องลุ้นกันไปอีกยาวๆนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ